สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอยุคที่ สี่ ทฤษฎีการบริหารองค์การเชิงพฤติกรรม โดยทฤษฎีของ Rensis Likert กับแนวความคิดทฤษฎีหมุดเชื่อมโยง เสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์นิธินาถอุดมสรร รายวิชาการจัดการและการบริหารสถานศึกษาประถมวัย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ นิทานเรื่องเด็กดีรู้จักการทำงานเป็นกลุ่ม ตอนการทำงานเป็นกลุ่ม วันนี้คุณครูโบจะมาสอนเรื่องการทำงานเป็นกลุ่ม คือการทำงานร่วมกับเพื่อน หรือการทำงานของบุคคลมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป โดยจะมีเป้าหมายในการทำงานอย่างเดียวกัน มีการประสานงาน วางแผนการดำเนินงานร่วมกัน เมื่อมีการตัดสินใจอะไรที่สำคัญสำคัญ ที่มีผลกระทบต่อเป้าหมายโดยรวม ก็ต้องมีการลงมติ ตัดสินใจร่วมกัน จึงจะประสบความสำเร็จในการทำงานกลุ่ม ข้อดีของงานกลุ่ม หนึ่ง การแจกแจงงานออกเป็นส่วนย่อยๆ ให้สมาชิกในกลุ่มทำหน้าที่และความรับผิดชอบ ทำให้งานบรรลุเป้าหมายตามที่กลุ่มและกลุ่มงานต้องการ สอง สร้างการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ช่วยให้เกิดรู้รักสามัคคี ระหว่างสมาชิกในกลุ่มงาน ในการทำงานให้ประสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สาม การทำงานเป็นกลุ่ม ทำให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มผลผลิตจากการทำงานได้มากมาย คุณครูโบจะให้เด็กๆแบ่งกลุ่มกัน โดยคุณครูให้แนวความคิดการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพตามทฤษฎีหมุดเชื่อมโยงของ Rensis Likert ดังนี้ หนึ่ง การทำงานต้องทำเป็นกลุ่มจึงจะมีประสิทธิภาพ สอง สมาชิกแต่ละคนต้องปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนอย่างดี สาม การปฏิบัติงานของกลุ่มจะดีหรือไม่ ขึ้นอยู่กับหมุดเชื่อมโยง สี่ ถ้าสมาชิกมีความจงรักภักดีต่อกลุ่ม การทำงานก็จะมีประสิทธิภาพ ห้า จุดเชื่อมโยงจะเป็นได้ทั้งผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา
งานกลุ่มรอบนี้มะลิได้เป็นผู้นำกลุ่ม ก็จะมีหน้าที่ในการแจกแจงงานออกเป็นส่วนย่อยๆ ให้สมาชิกในกลุ่มทำตามหน้าที่และความรับผิดชอบ
รอบนี้มะลิเป็นผู้นำกลุ่มแล้ว แต่รอบหน้าต้องปรับเปลี่ยนกัน เพื่อที่จะได้ฝึกการเป็นทั้งผู้นำและผู้ตามของคนในกลุ่ม เพราะการทำงานเป็นกลุ่มนั้นต้องมีทักษะการเป็นผู้นำและผู้ตาม จึงจะทำงานกลุ่มได้อย่างสมบูรณ์
ถ้าเด็ก ๆ สามัคคีและร่วมงานกัน งานทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
สรุป แนวคิดเรื่องหมุดเชื่อมโยงของ Rensis Likert ก่อให้เกิดแนวความคิดในการบริหารแนวใหม่ คือ การบริหารโดยมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นการร่วมมือกันทำงานระหว่างหมุดเชื่อมโยงทั้งแนวดิ่งและแนวนอน การมีหมุดเชื่อมโยงที่ดีจะสามารถรักษาสัมพันธภาพระหว่างกลุ่มให้เป็นไปได้ด้วยดี กลุ่มจะรู้แน่ชัดในความรับผิดชอบ ร่วมกันตัดสินใจด้วยความเชื่อมั่นและไว้วางใจกัน นำไปสู่การแก้ปัญหาที่ดี ทำให้เกิดการทำงานลุล่วงไปอย่างมีประสิทธิภาพ